ไหมเวลาคุณเสี่ยงเนี่ยคุณต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาคุณเสี่ยงเนี่ย เอ่อวันนี้ถ้าใครถ้าใครจะเสี่ยงน้อยนะลองเอาทะเบียนรถดูนะครับเดี๋ยวลาวพรุ่งนี้นะครับจะลงให้ในกลุ่มนะครับลาวพรุ่งนี้นะ อ่ะลาวผมเคยเข้าสี่ตัวนะครับลาวเคยเข้าสี่ตัวด้วยนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้า ถ้าจะรอแต่ไทยวันที่หนึ่งวันที่สิบหก ถ้ามันอั้นล่ะซื้อไม่ได้ นะ ซื้อไม่ได้ถูกไหมครับ ยืนยันเนาะว่าผมให้จริงเนาะ แต่คนที่บอกว่าอ่ะบางคนบอกว่า พี่งบน้อยพี่ขอมีโชคก่อนได้ไหมติดตามก่อนก็ได้ครับแม่ติดตามก่อนก็ได้เนาะกดไลค์กดแชร์ให้ผมแค่นี้เนาะนะครับขอให้มีโชคกับอาจารย์ต้น งวดนี้ใครซื้อลอตเตอรี่ได้ข้างล่างไปซื้อครับแปดศูนย์ศูนย์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหกแปดเก้าแปด นะ หกแปดเก้าแปดนะ นะครับเจ็ดห้าด้วย จำได้ไหมผมยังพูดนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าผมไม่ได้พูดเลย นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะใครเพิ่งติดตามครั้งแรกเนาะ
ไม่รู้ว่าน้องใส่ได้หรือเปล่า
นะครับโอเคนะนะครับ
ซื้อมาเลย
ทุกกลุ่มผมให้นะครับแม่แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาผมให้ไปแม่ไม่ชอบมันก็แค่นั้นเอง ถูกไหมครับ อ่ะยืนยันหน่อยครับยืนยันหน่อยว่าลาวผมเข้าบ่อยไหม ลาวผมเข้าสามตัวบ่อยไหมสี่ตัวบ่อยไหม นะครับคือถ้าเป็นอ่าอาจารย์ท่านอื่นอาจจะให้นะครับแนวทางไม่เหมือนกันเนาะแต่วันนี้ผมมาทำบุญวันนี้วันพระนะครับตรงกับวันพระก็อยู่ที่หนองน้ำครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่พรคนสวย พี่พรคนสวยสวัสดีจ้านะครับโอเคนะ อ่านะครับ เข้ายังไงคะ จิ้มลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับนะครับใครที่บ่อยค่ะโอเคนะผมจะให้ดูนะครับว่าลาวผมให้จริงไหมมาดูสถิติครับนะมาดูสถิติ ลาวงวดที่แล้วผมให้ห้าสองถูกไหม บางคนครับไม่ได้อยู่ในห้องไปเอาแต่ห้าศูนย์แม่ผมอัดห้าศูนย์ก็จริงแต่มันมาห้าสองไม่เอาตัวอื่นเนี่ยตับแตกนะ ถูกไหมมันมาห้าสองครับโอเคนะ สุดท้ายครับมาห้าสอง สองห้าเนาะ แล้วในห้องครับดูนะ ในห้อง นะครับ เข้า เข้าสามศูนย์เห็นไหมครับเข้าสามศูนย์ สามศูนย์ก็มีนะครับบางคนตัดเล่นครับนี่แปดสองสาม ห้าสองสามเข้าสามตัวนะครับโอเคนะแล้วก็มาดูครับงวดก่อนเลยลาว ลาวงวดก่อนครับ ลาวงวดก่อนออกหกเก้าเนาะ ผมก็ให้หกเก้าครับ นะครับหกเก้ามาดูครับ หกเก้าเห็นไหมครับนี่ผมก็ให้หกเก้าเห็นไหมมีแค่นี้เองเห็นไหมครับ นี่คือยืนยันนะว่าผมให้จริงนะครับเลื่อนลงไปครับนี่นะครับหนึ่งเก้าค่ะนะครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเข้าไหมเข้านะครับห้าหนึ่งเข้าไหมเข้านี่ครับห้าหนึ่งเห็นไหมครับดูสตินะ นะครับใครอยู่ในกลุ่มเนี้ยเข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพเลยค่ะนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับขอเข้ากลุ่มนะครับเปิดดวงนะครับนะครับเปิดดวงนะครับห้าเก้าเนาะเลื่อนดูครับนี่รัฐบาลไทยงวดที่แล้วครับห้าแปด รัฐบาลไทยงวดที่แล้วห้าแปดนะใครรอบัตรคิวแบบนี้นะครับบัตรคิวอาจารย์แม่จะลงให้นะครับตอนเย็นวันนี้นะใครรอรัฐบาลไทยเนาะ
มันทำอะไร
พี่เลอสวัสดีจ้านะครับ เวลาเสี่ยงโชคเวลาซื้อเนี่ยนะครับงวดที่แล้วห้าแปด นะครับ มีห้าแปดแล้วก็มีหนึ่งเก้าเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวนะ นะครับหนึ่งเก้าก็มาเด้งบนเด้งล่างเลย นี่คือสถิตินะครับ แล้วเลื่อนดูครับนะครับลาว ลาว นะครับ ลาวผมให้ดู งวดที่มันออกนะครับสี่สามหนึ่งหกครับนี่สี่สามหนึ่งหก นะ สี่สามหนึ่งหกเข้าไหม นะครับ สี่สามหนึ่งหก เข้าไหม เข้าครับนี่ นะครับ งวดนี้ครับนี่สี่ตัวงวดนี้นะครับ งวดนี้สี่ตัวนะครับเห็นไหมนะครับเนี่ยสี่ตัวอันนี้คือผมให้ดูก่อนนะครับว่า สถิติที่ผมให้มันเป็นสูตรคำนวณเนาะให้จริงให้น้อยแล้วก็เน้นให้จริง นะถ้าน้อยเข้าทุกวันอย่างบางคนบอกว่าชอบแนวทางนะครับจริงๆแล้วนะ ถ้าผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าถ้าจะรอ แต่ไทยอย่างเดียว ถ้าไทยมันอั้นล่ะซื้อไม่ได้ แม่ พี่เลยได้บอกว่าพี่เลยนะครับบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะนะครับก็วันนี้วันวันพระเนาะก็มาทำบุญปล่อยปลาก็มีส่วนร่วมในบุญนะครับผมบอกเลยว่านะครับลาวนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะ ใช่ใช่ อ่านะครับ ใครยังไม่ได้ฟังผมเล่าความฝันฝันตัวสีแดง นะใครยังไม่ได้เล่าความฝันนะครับยังไม่ได้ฟังเลยนะครับความฝัน วันนี้ วันนี้บางคนบอกว่าถ้าใครชอบนอยนะฟังไว้ครับผมบอกว่าขอนอยครับ นอยต้องเสียค่าอะไรบ้างคะหรือเปล่าคะ ก็หมายถึงว่า ถ้าจะเข้าห้องงบน้อยสามเก้าเก้าก็ได้เปิดดวงก่อนหรือว่างบน้อยสอบถามมีเลยถ้างบน้อยจะทำยังไงคะอยากเข้าห้องลองดูก่อนครับถ้าคุณเข้าห้องแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องติดตามผมผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย เนาะ เออ พี่พรงวดนี้ สามศูนย์แปดศูนย์นะเก้าแปดหกแปดเจ็ดห้า นะถ้าชอบนะ เขาจะมีพี่พรเอาแค่นี้ถ้าชอบนะ บางคนบอกว่าอาจารย์ ตรงกับตัวที่หนูฝันเลย อะไรนะ สวัสดีจ้านะครับกดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับใครเข้ามาแล้วเนาะ อรุณสวัสดิ์นะครับเปิดดวงสามเก้าเห็นไหมครับผมไม่เคยบอกว่าเฮ้ยถ้างบน้อยแม่ผมนะครับ ผมลงให้ในห้องเนี้ยนะครับ ได้ตังค์ทุกวัน นะครับบางคนก็ดีใจอาจารย์ต้นขอบคุณมากหลายๆคนนะครับคุณก็มาแต่ว่าเวลาแม่ เสี่ยงนะครับหรือว่าเสี่ยงทายอะไรต่างๆเนี่ยอย่ามั่นใจตัวที่ผมอัดนะ คืออย่ามั่นใจตัวที่ผมอัดเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันมาอย่างอย่างเรานะครับที่ผมให้ นะบางคนบอกว่า อาจารย์ให้จริงค่ะแต่โอ้ยทำไมเราไม่ เราไม่เปิดดวงก่อนทำไมไม่เข้าก่อนถ้าเข้าห้องคือมันได้คุยกันเนาะมันได้คุยกันมัน อ่ะอย่างเมื่อวานอ่ะ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมให้ ผมให้อะไรนี่ผมให้ดูเลย ครับโอเคนะ ผมให้ดูก่อนเลยอย่างเมื่อวานเนี่ยผมให้ดูครับนี่ผมให้ดูเลยนะครับในห้องปังไหม นี่ครับนี่อาจารย์ต้นเฮงมากๆค่ะตั้งแต่อยู่ในห้องค่ะนะครับเฮงมากๆเลยค่ะอาจารย์ ครับ เย่นะครับเห็นไหมนะครับอาจารย์ นะครับลาวสตาร์ลาว วี พี ออกห้าเก้าเต็มๆอาจารย์เน้นๆให้ห้าเก้าครับดูนะนี่ครับเมื่อวานผมให้ ผมบอกว่านะครับให้เอาลาวด้วยนะลาวสตาร์ออกห้าเก้านะครับที่อาจารย์ต้นลงฮานอยครับมาดูนะ ผมเน้นๆเลยห้าเก้าครับดูนะ ผมเน้นๆห้าเก้าเห็นไหมครับผมเน้นห้าเก้ามาออกลาวสตาร์ฮานอยแปดหนึ่งเน้นๆเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับฮานอยผมบอกว่าเน้นๆแปดหนึ่งแปดนะครับแปดสองแปดหนึ่งผมเน้นแค่สองตัวนี้นะครับมามาแปดหนึ่งนะครับเห็นไหมอาจารย์ขอบคุณมากค่ะครับ ฮานอย อาจารย์ปังมากค่ะนะครับแปดหนึ่งรอลุ้นห้าเก้านะครับเห็นไหมก็มาออกห้าเก้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืองบน้อยก็คืองบน้อยไปเลยแต่ว่าอย่างน้อยคือนะครับนะครับอุดหนุนสินค้าผมแค่ครั้งเดียวเนาะครับแต่ที่อื่นนะ คุณได้แค่งวดเดียวนะครับสองงวดแค่นั้นเองแต่เนี่ยผมให้ฟรีตลอดเลยอยู่ชาตินี้ไปถึงชาติหน้าเลยใครไม่ยอม <laughs> ไม่ไม่รอถึงชาติหน้าก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไม่คุ้มถ้าคุณเอ่อยังไม่พร้อมนะครับคุณพี่ยังไม่พร้อมก็ติดตามผมก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าผมให้อย่างอย่างลาวงวดที่แล้วมันออกห้าสองเนาะห้าสองผมบอกว่าแม่เนี่ยผมให้ดูเลย อาจารย์นะครับนี่ผมให้ดูเลยอาจารย์ให้ ห้าสอง แต่พี่ไปเอาแต่ห้าศูนย์ครับ พี่ไปเอาแต่ห้าศูนย์คือไปมั่นใจห้าศูนย์กันไปสุดท้ายมันมาออกห้าสองเสียดายไหม อาจารย์ทำไมมันไม่มาห้าศูนย์เห็นไหมครับถ้าคุณผมบอกแล้วว่าเวลาเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวหรือว่า นะครับการเสี่ยงทายทุกอย่างอย่ามั่นใจแต่ให้เชื่อเรื่องบุญสุดท้ายครับมันมาห้าสองเห็นไหมครับ มันมาห้าสองสองห้า เห็นไหมเสียดายครับ มันเสียดายไม่ได้ครับมันออกไปแล้วนะฮะแต่ถ้าอยู่ในห้องเนี้ย ไม่มีคำว่าพลาด เนาะอย่างน้อยเราได้คุยกันนะครับ วันนี้ถ้าใครนอยนะครับนอยนะครับอาจจะมาทะเบียนรถคันนี้นะ นะครับ หนึ่งเจ็ด หกห้าเก้าห้า นะครับหนึ่งเจ็ดหกห้าเก้าห้านะครับวันนี้ขับรถคันนี้มาทำบุญครับ ใช่นะครับจริงไหม นะครับ คือหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มบอกว่า หนูเคยเข้ากลุ่มมาหลายอาจารย์แล้วเคยเคยนะครับเคยสั่งของหมดเยอะกว่านี้แต่ตั้งแต่ที่ว่าติดตามอาจารย์ต้นมาอาจารย์ต้นให้ก่อนจริงๆแล้วผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยจะเข้ากลุ่มไม่อยากเข้าก็ไม่เป็นไรครับติดตามผมก่อนก็ได้ แต่เวลาผมให้แม่ก็ต้องฟังหน่อยว่าเวลาเราซื้ออย่าไปมั่นใจตัวอัด อย่าไปมั่นใจตัวเจาะคือลองกันไว้ด้วยเข้าใจไหม อย่างสมมติว่าผมให้รัฐบาลไทยงวดนี้นะแม่ผมบอกว่าศูนย์แปด อ่าศูนย์แปดเออแปดศูนย์แต่มันออกนะครับสามศูนย์ ไม่กลับตับแตกนะ ผมนะครับอย่างอย่างรัฐบาลไทยวันวันวันที่อ่าวันที่เท่าไหร่นะรัฐบาลไทยเนี่ยงวดนี้ผมผมให้ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็ศูนย์สามแต่แม่ไม่เอาครับไปเอาแต่แปดศูนย์ไม่เอาศูนย์แปด กาแฟนะครับกาแฟสองถุงใหญ่นะใครอยากได้กาแฟนะครับควบคุมน้ำหนักนะกาแฟสองถุงใหญ่ห้าร้อยเข้ากลุ่มเช่นกัน นะครับส่งฟรีนะครับโอเคนะ นะครับจิ้มลิงก์ยังไงครับอ่านะครับเวลาทุกท่านมานะนะครับจิ้มลิงก์ยังไงครับนี่ครับเข้ามาตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ บางคนบอกว่า คือจิ้มลิงก์ไงนี่ครับอันนี้เพจจริงจ้ะ ครับนี่